อยู่คนเดียวหรือ roommate เหมาะสมกับเรามากกว่ากัน วันนี้มีคำตอบบางทีเราก็ไม่ได้จะอยู่คนเดียวหรอก เพราะฉะนั้นเราว่ามันคือโชคด้วยแหละว่าเราจะได้อยู่คนเดียวหรือเราจะได้อยู่กับ roommate ถ้าได้รู้ตัวเองนะคะว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหนเนี่ยแต่ว่ามันคงจะดีกับชีวิตมากขึ้นว่าเราจะตัดสินใจ ง่ายกว่าเดิมนะคะ อย่างแรกนะ อยู่คนเดียวก็คือ ต้องการมี safe zone ที่แปลว่า safe zone จริงๆ อยากจะเป็นเจ้าของห้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นอาณาจักรของเรานะ everything everywhere every area อยู่ในกำมือของเราแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะทำอะไรก็ได้ นอนตรงไหนก็ได้ กินตรงไหนก็ได้ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเกรงใจใคร นอกจากเกรงใจเพื่อนข้างห้องนะคะ นิดหนึ่งเนาะ คำว่า safe zone ของแต่ละคนมันอาจจะคล้ายๆ แต่คงไม่ได้เหมือนกัน สำหรับเราเนี่ย safe zone คือ เวลาเราอยู่ในห้องเนี่ย เราสบายใจมากที่สุดเลยนะคะ โดยเฉพาะตอนเวลาที่มาอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำ ไม่ว่าเราจะนึก ไม่ว่าเราจะคิด อะไรเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่า เออ มัน มันค่อนข้างที่จะอิสระเวอร์ๆเลยนะ ตอนนี้เราไม่ค่อยคุ้นกับการอยู่คนเดียวสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราอยู่กับเมทเนี่ยมา ร่วมกันเนี่ยประมาณ เกือบสิบปีเนาะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าการอยู่คนเดียวของเราเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้น คงจะต้องทำความคุ้นเคยกับการอยู่คนเดียวนี้ไปอีกสักพักหนึ่ง อย่างที่สองต้องการอิสระเรื่องเวลา ไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนยังไงสามารถทำได้เวลาไหนก็ได้ ซึ่งคำว่าเวลาเนี่ยบางคนก็อาจจะกลับดึก นะ อาจจะกลับเช้าหรืออาจจะไม่กลับเลยในวันนั้นๆนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกใคร ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกำหนดเวลาชีวิตอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ ว่าโอเคฉันต้องกลับก่อนเท่านี้นะ ฉันเกรงใจเพื่อน คือถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็จะไม่มีเรื่องนี้อิสระมาก ไม่ใช่แค่ เรื่องที่ต้องการ แต่มันคือทุกเรื่องคืออิสระจริงๆนะ บางทีก็แอบเป็นห่วงว่า ความรับผิดชอบต่อการใช้ชีวิตเนี่ยอาจจะน้อยลง แล้วก็อาจจะมีความประมาทมากขึ้นค่ะ เช่นกลับดึกมากขึ้น นอนตื่นเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันไม่อยากกินข้าว วัตถุประสงค์นี้อย่าเพิ่ง เอารวมเข้าไปกับว่าเหมาะอยู่คนเดียว ถ้าสมมติต้องการแบบนี้นะ มันจะทำให้เราอะตารางชีวิตเวลาค่อนข้างที่จะรวนนะคะ บางคนนะ บางคนไม่ใช่ทุกคน สามนะคะ ต้องการอยู่อย่างสงบเพื่อชาร์จแบต บางทีก็ อาจจะไม่ได้เรียกคนประเภท introvert ว่า แบบนี้นะคะ ก็เลยเอาหัวข้อครอบใหญ่ไว้นะว่าต้องการที่จะชาร์จแบตให้กับตัวเอง การอยู่คนเดียวเนี่ยมันคือการชาร์จแบตของใครหลายๆคน เพราะว่าจริงๆอยู่กับเพื่อนร่วมห้องเนี่ยก็สามารถที่จะชาร์จแบตให้ตัวเองได้ แต่เราจะบอกว่าแบตที่ชาร์จมันจะไม่เต็มที่เท่ากับแบตที่เราชาร์จคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้อยู่คนเดียวแล้วไปอยู่กับเพื่อนร่วมห้อง แล้วกลับมาอยู่คนเดียวเราจะเข้าใจ moment นี้เลยว่า เราเหมาะกับการชาร์จแบตแบบไหนนะ ถ้าสมมติว่าอยากชาร์จแบตให้ตัวเองแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องรู้ตัวเองประมาณนึงนะ ก็ควรที่จะอยู่คนเดียวนะคะ ตอนที่อยู่กับเพื่อนนะคะ ถามว่าสบายใจไหม ก็สบายใจในระดับหนึ่งนะ แต่มันก็พอมันมาอยู่คนเดียวเนี่ย มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ ตอนนั้นน่ะ มันระดับหนึ่งจริงเว้ย แต่ตอนเนี้ยมันเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ต้องการหาไอเดียตอนอยู่ในห้อง บางคนน่ะ วุ่นวายไม่ได้นะชีวิตอะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ บางคนออกไปข้างนอกเดินทางหรืออะไรอย่างงี้ คิดไม่ออก คิดไม่ออก คิดไม่ออกเลยนะ แต่พอได้นั่งนิ่งๆ หรือได้ทำอะไรอยู่ในห้องเป็นของตัวเอง จะมีโมเมนต์แห่งความคิดหรือไอเดีย บรรเจิดมีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ คือเราเป็นคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้องถึงแม้จะอยู่คนเดียวหรืออยู่กับเพื่อน ก็ใส่หูฟัง พอใส่หูฟัง ฟังเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย จะคิดงานออกได้เยอะมากกว่า จะ active มากกว่ากับการที่ออกไปข้างนอก คือสำหรับเราการออกไปข้างนอกมันเหมือนการไปโฟกัสกับสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเรา get feel นะปะ เออ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าการที่ได้อยู่ในห้องเนี่ย มันคือการโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเราว่าตัวเราคิด อะไรอยู่ มันก็เลยมีงานออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ยิ่งอยู่ห้องจะยิ่งมีงานเยอะนะ มันไม่ใช่เพราะว่าว่าง จริงๆมันก็เพราะว่าว่างด้วยแหละ คือออกไปข้างนอกอ่ะ มันก็อาจจะไม่ว่างเพราะต้องไปทำธุระหรือนู่นนี่นั่นใช่ปะ แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะไปทำคอนเทนต์ที่อยู่ข้างนอกได้ แต่เราเป็นพวกนึงที่คือเรา ไม่เชิงว่าชอบความสงบขนาดนั้น แต่คือเราไม่ชอบความวุ่นวายเลย ต้องการพื้นที่รับแขก อย่างยิ่งนะ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่ได้คิดนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเจอมากับตัว ตอนที่อยู่คนเดียวมีแขกมาห้องเยอะกว่าตอนที่อยู่กับเมท เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่ที่จะต้อนรับเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ชอบอยู่ห้องก็จะมีคนมาหาอยู่เรื่อยนะคะ จริงๆ ก็เข้าใจเหตุผลของมันว่าทำไมสมมติว่าเราต้องการพื้นที่รับแขกนะ เหมาะกับการอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่กับเมทเนี่ย เราจะใช้พื้นที่ห้องไปรับแขกแทบจะไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก จะมีพื้นที่ส่วนกลาง บางคนพ่อแม่เขาอยากจะมานอนในห้อง เขาอยากจะมาคุยในห้อง เพราะฉะนั้นถ้า ต้องการพื้นที่รับแขกในตรงนี้นะคะ ก็ควรที่จะอยู่คนเดียวนะทุกคน ไม่ควรที่จะไปอยู่กับเมทนะคะ และสุดท้ายสำหรับหัวข้อของการอยู่คนเดียวคือ คุณต้องมีเงิน มีงบประมาณในการที่จะใช้จ่ายค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟเนี่ยคนเดียว ย้ายมาที่นี่นะคะ เราก็อยู่คนเดียวเนาะ ก็มีมากขึ้นกว่าตอนที่อยู่กับเมท มีมากขึ้นกว่าตอนที่เรียนมหาลัยนะคะ ก็คือได้ทำงานแล้วแหละ มันก็เลยมี budget ในการใช้จ่ายตรงนี้มากขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเรื่องนี้นะ เอามาไว้อยู่ในหัวข้อสุดท้าย เพราะว่าเราว่าคนที่จะเหมาะสมอยู่คนเดียวเนี่ย เราว่ามันน่าจะคิดเริ่มจากตัวเรามากกว่าออกไปนะคะ คงจะไม่ได้คิดจากคนอื่นเข้ามานะ เอาเรื่องที่มันเป็นเรื่องภายนอกจิตใจไปไว้อันสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะไปหัวข้อ roommate เนาะ เราคงจะต้องเกริ่นให้ฟังก่อนนะว่าจากค่าประสบการณ์ของเรานะคะ การมี roommate ที่โคตรจะดีอะชีวิตเราดีมากตอนที่มี roommate มันเป็นครั้งแรกที่เรามี roommate เนาะตอนเข้ามหาวิทยาลัยนะมันจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วย เพราะหลังจากนี้เนี่ยเราคงจะไม่มีแล้วนะสมมุติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจากเมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยกับการอยู่คนเดียวนะคะ แต่อยู่กับเมทคนนี้คือลดมาเหลือแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดลงมาในหัวข้อเรื่องของอิสระในเรื่องของเวลานะ มันโคตรจะอิสระอยู่แล้วค่ะ คือเมทเราเป็นคนที่ไม่ได้มานั่งจุกจิกจู้จี้วุ่นวายกับชีวิตมากเกินไปนะคะ แค่ถามว่ากลับกี่โมง กลับไหม หรือยังไง แค่นี้ทั้งคู่ทั้งสองเข้าใจซึ่งกันและกัน คือจบ เรื่องเวลาคือไม่มีปัญหาเลยนะคะ อาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่มันเป็นข้อกังวลของแต่ละคนละกัน เช่น สมมติว่าเรากลับดึกเมทเราอ่ะจะนอนเร็ว เขาก็จะต้องมาตื่นเปิดประตูห้อง หรือถ้าสมมติว่าไม่มาเปิดประตูห้องให้ก็คือจำเป็นที่จะต้องไม่ล็อกห้องถูกปะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของอันตรายตามมา หัวข้อของพื้นที่รับแขกนะคะ หอที่ผ่านมาของเราอ่ะมันมีส่วนกลางแค่หอเดียวนะคะ ก็คือหอบราวนี่ ทุกคนถ้าไปอยู่บราวนี่จะรู้ว่าอันไหนที่เรียกว่าส่วนกลางที่แปลว่าส่วนกลางจริงๆ ข้อตรงนี้จะลดลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเกรงใจเพื่อนเนาะ อารมณ์ประมาณว่าจริงๆเพื่อนก็บอกว่ามานอนได้นะ มาเข้าห้องน้ำได้ มากินน้ำได้ หรือไม่แบบมานั่งคุยในห้องได้ คือเขาก็เข้าใจ ต่างคนก็ต่างเกรงใจ เป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่กันมาได้สี่ปีนะ เราว่าเรื่องของความเกรงใจเนี่ยไม่ควรที่จะลดมันลงเลยนะคะ แม้จะอยู่กันสนิทกันขนาดไหน หัวข้อ safe zone นิดนึงนะ นิดนึง นิดนึงนะ จริงๆอะปกติ rate ปกติที่ฉันคิดไว้คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย แต่ด้วย mate คนเนี้ยมันขึ้นไป แปดสิบ เขาน่ารักแกเขาน่ารักนะคะ เราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เล่าไปเนี่ยมันเรียกว่าเข้ากันดีหรือเข้ากันไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนั้นที่อยู่กับเมทในห้องเนี่ยคือแทบจะไม่ได้คุยกันเลยนะ เราเป็นประเภทที่จะมาคุยกันตอนกลางคืนในเรื่องแบบ deep talk แล้วเวลาคุยเนี่ยจะคุยตั้งแต่แบบประมาณช่วงห้าทุ่มไหลไปจนถึงตีสี่ตีห้าแล้วก็ไม่นอนจ้ะ แล้วส่วนใหญ่ deep talk ไม่ได้ deep talk กันทุกคืนนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีพลังเยอะกันทั้งคู่นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบพอมันมามันก็จะแบบยาว แต่พอมันไม่มีก็คือแบบไม่ไหวไม่คุยคุยกันนะ ก็คือช่วงที่แบบ กินข้าว และข้าวที่กินคือประเภทส้มตำจ้ะ <laughs> คือถ้าไม่ใช่ส้มตำนี่เราจะไม่ได้โคจรมาเจอกันเลยนะคะ ในการกินข้าว เราแทบจะกินข้าวกันช่วงละเวลาเลยด้วยซ้ำนะ เป็นเพื่อนที่อยู่ในสาขาด้วยนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะสนิทกันมากกว่าเพื่อนร่วมห้องปกติ เรียนเหมือนกันอยู่ในสาขาเดียวกัน แล้วก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันด้วยนะ ตอนนั้นนะคะ จริงๆก็บอกเขาไปบ่อยๆแล้วแหละว่า เขาเป็น roommate ที่ดีมากสำหรับเรา ก็เคยถามว่า เขาโอเคที่จะอยู่กับเราต่อไหม ตอนที่เราจะย้ายหอนะคะ ตอนที่จะย้ายจากบาวนี่เนี่ยมากอฟวิวเนี่ย แล้วก็บอกว่าเราอะจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่ไหว ก็เลยอาจจะต้องย้ายนะ ยังไงก็ต้องย้ายแหละ คือมันอยู่ไม่ไหวอย่างนี้ เขาก็เขาก็ไปไหนไปกันนะคะ ตั้งแต่หอซูมแล้วเขาก็เป็นคนให้เราตัดสินใจเองว่าเนี่ยมันไม่หมดสัญญา แล้วจะอยู่ต่อไหม คือถ้าจะอยู่ต่อก็จะช่วยหารต่อจนหมดสัญญา แต่ถ้าจะไม่อยู่ต่อเนี่ยก็ออกได้เลยเหมือนกันนะ เราคิดว่าต่างฝ่ายต่างเข้าใจความรู้สึกของกันและกันไม่มากก็น้อยละ มันก็เลย ยังสามารถที่จะอยู่ด้วยกันมาได้นะคะ ตลอดตลอดเนาะ เรา ขออวยยศละกัน คือเป็นเป็น roommate ที่ดีเลิศ เลิศอะ <laughs> คือถ้าให้กลับไปอยู่ก็อยากจะอยู่กับคนนี้นะคะ ไม่อยากอยู่กับคนอื่นนะ ชื่อไลน์เราใช้ ชื่อเขา แล้วก็มียศเขาข้างหลังก็คือ roommate ที่แท้ทรูนะคะ ที่เล่าไปทั้งหมดนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเจอแบบที่เหมาะสมกับตัวเอง อยากจะบอกว่ามันเป็นจริงๆมันก็เหมือนเป็นจินตนาการเหมือนเป็นความฝันเหมือนกันนะ ก็ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอ roommate ที่ดีนะคะ ในช่วงเรียนมหาลัยมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเมท ในเรื่องของหอขนาดนั้น เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ ก็คือหัวข้อ roommate เนาะว่าใครที่เหมาะสมกับการมี roommate หรือว่าเราเนี่ยเหมาะสมกับการมี roommate หรือไม่นะคะ หัวข้อนี้เนี่ยจะมองภาพรวมใหญ่เป็นหลักนะ ที่อาจจะไม่ใช่แค่ความต้องการของเราคนเดียวนะคะ ก็คือ คนที่ต้องการหารค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟในแต่ละเดือนนะหารครึ่งนะคะ เราจะบอกว่ามันมีกรณีหลายกรณีที่เกิดขึ้นที่แบบฟังมานะ ฟังดีๆนะทุกคนเราเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังนะ ได้ยินมาว่า คือจริงๆ roommate เนี่ยเขาจะหาร หารสองเนาะหารสองแต่ว่าเราเคยได้ยินเพื่อนบางคนเนี่ยเล่าให้ฟังว่า เพื่อนบางคนที่เป็น roommate ด้วยเนี่ยเขาไม่ยอมจ่ายค่าไฟกับค่าน้ำแต่เขาจ่ายแค่ค่าห้องแต่อันนี้ก็ฟังมาอีกทีนะคะอ้างว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในเดือนนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราคงจะต้องมาศึกษาเป็น เคส by case นะที่เอามาพูดให้ฟังคือ มันมีเรื่องที่ดีแล้วมันก็มีเรื่องที่ไม่ดีของการมี roommate แล้วก็ไม่มี roommate นะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกกับทุกคนตลอดว่าเราเจอ roommate ที่ดีนะแล้วก็เราว่าเราก็เป็น roommate ที่ดีคนหนึ่งเหมือนกัน เราขอย้อนกลับไปเคสก่อนหน้านี้นะคะ ที่เล่าให้ฟังก็คือเราก็ฟังแต่ก็คงไม่ได้เชื่อลงปากใจนะคะ แต่ก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันมีกรณีนี้เกิดขึ้นนะแต่กรณีนี้เนี่ยคงจะต้องกลับไปดูที่ต้นมันนะคะ ว่าการที่เขาอ้างว่าเดือนนี้เขาไม่ได้อยู่เลยคือวันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่เท่าไหร่ นะโอเคปะ คืออย่างหอก็วิวเนี่ย เขาจะคิดราคาต่อเดือนเดือนหนึ่งค่าไฟค่าน้ำเดือนหนึ่งเนี่ยอยู่ในวันที่สิบห้า ถึงสิบห้าของอีกเดือนไม่ใช่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดของเดือนนั้นๆโอเคปะ คือถ้าจะบอกว่าไม่ได้อยู่เดือนนี้ไม่ได้อยู่วันไหนถึงวันไหน อันนี้ก็สามารถที่จะแย้งได้คุยกันได้คือจะเอาให้มันเลือด ทาแทบกระเด็นถ้าคุยเรื่องการเงินกันนะคะเพราะว่านี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่แฟร์นะถ้าสมมติว่าคุณคุณบอกว่าคุณไม่ได้อยู่เลยเดือนนี้แต่สมมติว่าคุณอยู่กับวิวกับเราอย่างเงี้ยแล้วคุณบอกว่าเดือนนี้คุณไม่ได้อยู่เลย คำว่าไม่ได้อยู่เลยคือ สมมติสมมตินะตั้งต้นที่หนึ่งมกราแล้วก็สิ้นเดือนมกราคือสามสิบเอ็ดเนาะ เนี่ยอันเนี้ยคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่เลยแต่ปรากฏว่าบิลค่าน้ำค่าไฟค่าห้องเนี่ยของก๊อปวิวนะคะนับตั้งแต่วันที่สิบห้ามกรานะ จนถึงวันที่สิบห้ากุมภาอันนี้คือบิลรอบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่มกรา แต่เขาอยู่กุมภาบิลค่าน้ำค่าไฟที่ออกไปเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายอยู่ดีนะ เพราะว่าเขาไปอยู่สิบห้าหลังเขาไม่ได้อยู่แค่สิบห้าแรกเข้าใจไหมถ้ามันจะเลือดเย็นหรือจะเอาเรื่องเงินมาเป็นเรื่องนี้ นะคะมาเป็นเรื่องที่จะมาต้องคุยกันนะเราคิดว่าทุกคนอาจจะต้อง ยืนกรานความตระหนี่ตรงนี้นิดนึงนะคะความขี้เหนียวตรงนี้นิดนึงถ้าสมมติว่าคุณจะเอาแต่ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาอยู่ด้วยกันนะ เปลี่ยนเมทนะคะ ในกรณีที่เราเคยเป็นตกลงกันอันนี้อันนี้เป็นแบบตรงข้ามเลยพลิกเลยนะคะ ในกรณีนี้คืออันนี้เกิดขึ้นจริงนะเพราะว่าเราเป็นคนจ่าย เราเป็นคนจ่ายเองนะคะ ตอนที่เราอยู่หอซูมเนี่ย มันประมาณเดือนหนึ่งแหละในเดือนนั้นที่บินออกมาเนี่ย คือเราอยู่คนเดียวนะคะในเดือนในเดือนนั้น แล้วเพื่อนเนี่ยกลับต่างจังหวัดค่ะคือตอนนั้นมันช่วงที่จะเรียนออนไลน์แบบเต็มที่ละเราก็เลยเสนอว่าเราขอจ่ายค่าไฟค่าน้ำเดือนนี้เองนะ แต่ค่าห้องช่วยจ่ายหน่อย <laughs> เขาก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหารได้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่เราไม่อยู่เขาก็อยู่คนเดียวเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าขอจ่ายเพื่อความสบายใจนะคะ อันนี้ก็เป็นในกรณีเคสของเรามันกลับกันเห็นปะ สองนะ พ่อแม่นะคะหรือทางบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเป็นพิเศษนะอยากบอกพิเศษเราคิดว่าหลายคนน่าจะรู้แหละว่าทางบ้านของตัวเองเนี่ยเป็นห่วงเราประมาณไหนดูแลเรามาแล้วประมาณไหนนะเราก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าเป็นห่วงเป็นพิเศษให้อยู่กับเมทดีกว่านะเพราะว่าอะไรรู้ไหมนะคะเราเคยเจอเหตุการณ์นี้มันมีคนนึงโทรมาเบอร์แปลก ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตืดๆอยู่ไหมอ่าตืดๆอยู่ไหมเขาบอกว่าอ๋ออยู่ค่ะบอกว่าขอคุยหน่อยได้ไหม ก็เลยถามว่าใครคะเขาบอกว่าแม่แม่แม่ตืดๆเออแล้วก็อ๋อคือตืดๆนอนอยู่อะค่ะ <laughs> คือเขาติดต่อเพื่อนเราไม่ได้นะคะแต่เพื่อนเรานอนอยู่ข้างๆนะเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าอยู่คนเดียวอะพอมันติดต่อไม่ได้มันจะติดต่อไม่ได้มันจะมีความเป็นห่วงมากขึ้นมากกว่าเดิมนะคะคือถ้าอยากให้พ่อแม่สบายใจเนาะก็ให้อยู่กับเมทเพื่อความสบายใจของพ่อแม่อันนี้อาจจะต้องคิดเผื่อนิดนึงนะถ้าสมมติว่าเราขาดการติดต่อเนี่ย มันจะมีคนที่สามารถที่จะติดต่อเราได้โดยตรงคืออยู่ใกล้เราที่สุดเขาก็คงจะนึกถึง roommate เนาะต่อไปสามต้องการเพื่อนร่วมห้องต้องการเพื่อนร่วมห้องในที่นี้คือฉันต้องการที่จะมาใช้ชีวิตมหาวิทยาลัย ฉันต้องการประสบการณ์การใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นนะอันนี้ก็ให้มี roommate เลยฝึกให้เราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะเราพูดว่าน่าจะพอสมควรเลยนะถ้าสมมติสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งหรือสี่ปีเนี่ยมี roommate ตลอดเลยเราว่า ใครหลายๆคนที่เป็นคนคนนั้นนะคะที่ได้อยู่กับ roommate มาเรื่อยๆเนี่ย คงจะเป็นคนที่ได้รู้จักคนมากยิ่งขึ้นนะว่า คน เป็นยังไง เราจะ โดนฝึกความเห็นอกเห็นใจ พอสมควร เราจะมีความยืดหยุ่น มีความเข้าใจผู้อื่น ได้เรียนรู้คน สุดท้ายคือได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วโลกใบนี้ มันเป็นยังไงนะ ก่อนที่จะไปอยู่ใน part ทำงานนะคะ part วัยเรียนเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่ ต้องเรียนรู้คน จากการที่มี roommate เนี่ยแหละรู้ไปเถอะนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร แล้วเราจะบอกว่า ในวัยทำงานเนี่ย คุณจะได้เจอคนอีกหลายรูปแบบ แบบ ถึงแม้มันจะไม่ได้มีความวุ่นวายเหมือนตอนเรียนมหาลัย ก็คือไปเจอเพื่อนนู่นนี่นั่นทุกวัน แต่ตอนที่เข้าวัยทำงานนะคะ เราจะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่เพิ่มขึ้นแบบ อย่างนี้เลย ที่เชิงคำว่าไปหาเพื่อน มันจะเป็นคำว่า ไป งานสังคมนะ ออกอีเวนต์นะคะ ปรับตัวไว้ตั้งแต่ตอนนี้ก็โอเคนะ อาจจะไม่ได้ปรับตัวในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในห้อง แต่มันคือการปรับตัวในการเข้าสังคม บางคนที่เป็นแบบ intro หรือเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวเนี่ย ถ้าโดนฝึกเรื่องนี้ก่อนนะ เราว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ ดีนะ อาจจะทำให้ชีวิตในการทำงานเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตามนะ สุดท้ายแล้วเราว่ามันอยู่ที่ตัวของคนฟังมากกว่า บางทีมันก็ดูเหมือนจะเป็นปัญหาในเรื่องของวัยเรียนนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ เรื่อง roommate เรื่องเรียน เรื่องแฟน เรื่องนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอาไว้เป็นค่าประสบการณ์ในชีวิตนะคะ ของ roommate เนี่ยมีแค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรเยอะเลยนะ คือถ้าสมมติว่าไม่ ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ของอยู่คนเดียวเนี่ย พ่อแม่ฉันต้องการแบบนี้ ฉันต้องการแบบนี้ ก็สามารถที่จะปัดตัวเองไปอยู่ใน category นั้นได้เลยนะ เอาที่เหมาะ แล้วก็อย่าไปเอาที่มันไม่เหมาะนะคะ เพราะเราจะอยู่แบบอึดอัด คิดว่าโดยส่วนตัวนะ เรามองว่า roommate เนี่ยคือในฐานะของเพื่อนร่วมห้องที่หารค่าใช้จ่ายนะคะ หารพื้นที่ความเป็นส่วนตัวในเรื่องของการอยู่อาศัยนะคะ แต่ไม่ได้หารชีวิตเราทั้งหมดนะทุกคน คือคำว่า roommate เนี่ยบางทีอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง อาจจะไม่ใช่รุ่นเพื่อนก็ได้ไง จะเพิ่มเรื่องนี้เข้าไปนะ แต่คงพูดไม่ได้เต็มปากนะคะว่า มันเป็นเรื่องที่ ก็โซโซเหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่นะคะ คงไม่กล้าพูดเต็มปากว่าคนที่ชอบแชร์หรือชอบเล่าประสบการณ์ หรือว่าเป็นคนที่แบบ ชอบพูดอะไรเงี้ย สมควรหรือเหมาะสมที่จะมี roommate อันนี้เราก็ อาจจะไม่ได้เอาบันทึกไว้ในนี้นะคะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า ไปเล่าให้เพื่อนฟังดีกว่านะคะ สุดท้ายแล้วเราคิดว่าถ้าเรารู้ว่าเราเหมาะกับแบบไหนเราจะรู้ว่าเราจะต้องหาอะไร โชคดีในวัยเรียนของมหาวิทยาลัยนะคะ ทุกเรื่อง สาธุ